การเตรียมตัวลูกหลานให้พร้อมสู่การใช้ชีวิตบนโลกใบนี้ พ่อแม่ควรปล่อยให้ลูกได้เล่นนะครับคำแนะนำที่ง่ายที่สุดสำหรับผู้ปกครองที่เป็นห่วงเรื่องการเตรียมตัวลูกหลาน ให้พร้อมสู่การใช้ชีวิตบนโลกใบนี้ คือปล่อยให้ลูกได้เล่นมากขึ้น เล่นในที่นี้ไม่ได้หมายถึงส่งลูกเข้าไปสมาคมบาสเกตบอล หรือชมรมใดๆของโรงเรียนนะครับ แต่หมายถึงเล่นเกมง่ายๆ ใช้กิ่งไม้มาสร้างเป็นบ้านนางฟ้า หรือไม่ก็เดินสำรวจธรรมชาติริมน้ำ การเล่นเป็นงานของเด็ก พวกเขาต้องมีเวลา มีโอกาส และสถานที่ รวมถึงได้รับอนุญาตให้ได้เล่นหลากหลาย เพื่อใช้ประโยชน์สูงสุดจากการเล่นในการพัฒนาความสามารถทุกๆด้าน เด็กทุกคนได้รับการออกแบบให้เคลื่อนไหว วิ่ง สัมผัส เลอะเทอะ ร่วมมือกัน และที่สำคัญคือเล่นด้วยกัน น่าเศร้าที่เด็กปัจจุบันกลับไม่ได้ทำกิจกรรมเหล่านี้ หรือลดน้อยลงมาก การใช้เวลาของเด็กยุคนี้กำลังเปลี่ยนไป พวกเขากำลังเล่นแบบไม่มีแบบแผน วิ่งเล่นข้างนอกไม่อิสระเท่าที่ควร เริ่มถูกกำหนดกฎเกณฑ์โดยผู้หลักผู้ใหญ่ หรืออาจจะมองถึงความปลอดภัยของพวกเขาไปด้วย จึงทำให้อิสระการเล่นลดน้อยลง การเล่นที่แท้จริง คือการเล่นที่เด็กๆมีประสบการณ์เกี่ยวกับโลกรอบตัว การเล่นไม่ใช่กิจกรรม แต่เป็นสภาวะทางอารมณ์ ที่ทำให้กิจกรรมต่างๆเกิดขึ้น การเล่นที่แท้จริงคือวิธีการแยกแยะ ว่าการเล่นควรจะมีรูปแบบใด และเด็กเป็นผู้ริเริ่มด้วยตัวเอง ได้ลงมือทำด้วยตัวเอง ได้ใช้ประสาทสัมผัส ไม่ว่าจะเป็นการดมกลิ่น การสัมผัสร่างกาย การฟัง การเคลื่อนไหวของร่างกายต่างๆ เพื่อเชื่อมต่อระหว่างโลกภายนอกและโลกภายใน ที่ประกอบไปด้วยความคิดและจินตนาการของพวกเขา การเล่นทราย ระบายสี ปีนต้นไม้ วิ่งไล่จับ บทบาทสมมุติ เล่นมายากล และเล่นซ่อนแอบ ล้วนเป็นกิจกรรมส่วนหนึ่งของการเล่นที่แท้จริง การเล่นที่แท้จริงแตกต่างจากการเล่นอยู่2รูปแบบ รูปแบบแรกคือการเล่นที่มีการจัดเตรียมโดยผู้ใหญ่ และการเล่นแบบที่2คือการเล่นที่มีหน้าจอนะครับ ซึ่งการเล่นทั้งสองแบบนี้ไม่เหมาะกับเด็กเอาเสียเลย เด็กๆจะต้องมีการพัฒนาทางด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา ดังนั้นการเล่นที่ถูกต้องเหมาะสมจะมีองค์ประกอบอยู่ 6 ประการ ดังนี้ครับ ประการที่ 1 การเล่นเกิดจากแรงจูงใจภายใน นั่นหมายถึงเป้าหมายของการเล่น ที่เกิดจากความพึงพอใจในการทำกิจกรรมในการเล่น หลักการที่สำคัญคือ วิธีการเล่นนั้นสำคัญกว่าปลายทางว่าจะเกิดผลอะไร ประการที่2ครับการเล่นเป็นเรื่องของสภาวะทางจิตใจ การเล่นที่แท้จริงเกิดจากการได้เลือกอย่างอิสระ ถ้าหากลูกถูกบังคับเขาอาจจะไม่เกิดภาวะอยากเล่นเลย อาจจะเกิดอาการเบื่อหน่ายรู้สึกไม่อยากเป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมการเล่นนั้นก็เป็นได้ ประการที่3ครับการเล่นนั้นต้องสนุกสนาน เด็กทุกคนจะเกิดความสนุกสนานเมื่อเขามีปฏิสัมพันธ์ กับกิจกรรมโดยรอบตัว ประการที่4ครับการเล่นคาดเดาไม่ได้ เด็กๆมักจะสมมุติเรื่องราวที่บิดเบือนไปจากความเป็นจริง ตามความสนใจและจินตนาการของพวกเขาในขณะเล่นนะครับ ประการที่5การเล่นเต็มไปด้วยความกระตือรือร้น ถ้าเด็กเกิดกระบวนการกระตือรือร้นนั่นแหละครับคือการเล่นที่แท้จริง เขาจะได้ใช้ร่างกายใช้อารมณ์ใช้ความรู้สึกใช้จินตนาการรวมทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในตัวของเขาและจะเกิดสภาวะการเล่นที่แท้จริง ของเขานั่นเองนะครับ และประการที่6ครับการเล่นไม่มีกฎระเบียบที่กำหนดโดยผู้อื่นครับ กฎกติกาและโครงสร้างของการเล่นต้องมาจากเด็กเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นบทบาทในการเล่นความสัมพันธ์ระหว่างผู้เล่นวิธีการเล่นหรือความเหมาะสมของพฤติกรรมในการเล่นนั้นๆครับ ทำไมการเล่นจึงสำคัญผู้ปกครองพ่อแม่ลองวิเคราะห์ดูนะครับ หลักฐานจากงานวิจัยจำนวนมากระบุว่าการเล่นในแบบที่เด็กใช้จินตนาการเป็นผู้ริเริ่ม และสร้างกฎกติกาด้วยตัวเอง จะช่วยส่งเสริมพัฒนาในทุกๆด้าน จะส่งเสริมพัฒนาการในทุกๆด้านที่จำเป็นสำหรับการเล่นที่มีความสุขของเด็กๆเขาจะเติบโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ที่สามารถพึ่งพาตนเองได้การเล่นมีความสัมพันธ์อย่างชัดเจนกับการพัฒนาทางด้านร่างกาย ให้เกิดความสมบูรณ์เกิดความแข็งแรง เด็กที่กำลังเจริญเติบโตต้องการกิจกรรมทางด้านร่างกาย ต้องการสารอาหารที่มีประโยชน์ และมีพื้นที่ปลอดภัยที่จะให้พวกเขาได้ปล่อยศักยภาพของพวกเขานั้นออกมาอย่างเต็มที่นะครับ นอกจากนี้การเล่นโดยใช้ร่างกายยังมีผลต่อพัฒนาการทางด้านสติปัญญาสมองของเด็ก เพราะเด็กมีความยืดหยุ่นมากครับการเชื่อมต่อของเซลล์ในสมองนั้นจะกระชับขึ้นจะเกิดเป็นเครือข่ายเพิ่มมากขึ้นและจะเกิดการเจริญเติบโตเพิ่มมากขึ้นเมื่อเขามีกิจกรรมการเล่น อย่างต่อเนื่องนะครับ ในช่วงวัยรุ่น พวกเขาจะลบเรื่องราวบางอย่างที่ไม่มีประโยชน์ออกไป แต่สิ่งที่มันถูกปลูกฝัง ถูกบันทึกเอาไว้ในขณะเล่นถ้ามันมีประโยชน์นะครับมันจะกลายเป็นผลพวงต่อไปในอนาคตเมื่อเขาโตเป็นผู้ใหญ่ อย่างเต็มที่ การเล่นอย่างแท้จริงจะช่วยส่งเสริมพัฒนาการทางด้านอารมณ์ ในขณะที่เด็กเล่นๆอยู่นั้น เขาได้แสดงความรู้สึกความคิดเห็นของตัวเอง ไปพร้อมๆกับการรู้สึกว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งในโลกใบนี้ เขาจะเรียนรู้วิธีการตอบสนองต่อความรู้สึกเหล่านั้นด้วยตัวของเขาเอง การเล่นยังมีบทบาทที่จำเป็นในการพัฒนาทักษะทางสังคมด้วยนะครับ เพราะเขาจะเรียนรู้วิธีการใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่น เข้าใจว่าเขาควรจะวางตัวอย่างไร เขาควรจะมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนอย่างไร เขาควรจะสื่อสาร เขาควรจะแก้ปัญหากับกิจกรรมทางสังคมที่เขากำลังเล่นอยู่ขณะนั้นอย่างไรนะครับ ศาสตราจารย์ด้านจิตวิทยาและปรัชญา อริสันโกฟนิก จากมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียเบิร์กลีย์กล่าวว่า สิ่งหนึ่งที่เราเรียนรู้จากงานวิจัยคือ ขณะที่เด็กเล่นบทบาทสมมุติ มีเพื่อนในจินตนาการ หรือสำรวจโลกในมุมต่างๆ จากความเป็นจริง พวกเขาได้เรียนรู้ความคิดการกระทำและสิ่งต่างๆที่เกี่ยวกับผู้อื่น ซึ่งช่วยให้เด็กได้เข้าใจตนเองและผู้อื่นได้ดีขึ้น มีหลักฐานที่ชี้ให้เห็นชัดๆเลยนะครับว่า ความเข้าใจเหล่านี้นำไปสู่การปรับตัวทางสังคมที่โรงเรียน และการสร้างสมรรถนะทางสังคมในชีวิตให้กับลูกๆของเรา นอกจากนี้การเล่นกับผู้อื่นยังช่วยให้เด็กได้เรียนรู้การปรับตัวในสถานการณ์ที่ยากลำบาก และการจัดการกับความเครียดและความไม่แน่นอนในชีวิตเมื่อเติบโตเป็นผู้ใหญ่ จากที่กล่าวมาทั้งหมด การเล่นอย่างอิสระเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการพัฒนาสู่การเป็นมนุษย์ที่มีความสุขและประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับ แต่อุปสรรคปัญหาของการเล่นนั้นครับ มักจะมีหลักฐานชัดเจนชี้ให้เห็นว่า การเล่นมีประโยชน์อย่างมหาศาลต่อชีวิตของเด็ก แต่ความเข้าใจของผู้ปกครองที่มีต่อการเล่นนั้นกลับไม่แพร่หลาย เพราะฉะนั้นผู้ปกครองต้องกลับมาทำความเข้าใจกับวิธีการเล่นของลูกๆนะครับว่ามันมีความสำคัญมากขนาดไหนนะครับ ปล่อยให้ลูกเล่นเถอะครับ เขาจะพัฒนาชีวิตของเขาไปสู่โลกใบนี้อย่างมีความสุขและมั่นคงต่อไปครับ